สิฟ้าวสิฟังไปซ้าย กล้วยฟ้าว เฮ้ย ห่วยนกเขาอยู่นี่ตีสนะ โอ้นี่หังมัน
พี่อ้ายมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
หืม
มาเฮ็ดอีหยัง
สารคุ
ฮะ
สารคุ
สานคุจั่งใดโอ้ยบ่มีฮอดคุ
โอ้ย ตาก็เห็นอยู่เนาะ
โอ้ยพี่อ้ายข้อยอยากกินกล้วย
ฮะ
อยากกินกล้วย
อยากไปกินเถอะแม่
กินจั่งใด มันบ่ทันได้สุกเทื่อ
บ่สุกก็ค่อยปอกกิน
อยากอยากอยากกินนะ
อยากกินกล้วยหน่วยใด
อยากกินกล้วยหน่วยนี้
ฮะ
หน่วยนี้แหม
นี่
อืม
กินก็หาเวลาตัว
บ่แล้วเจ้าไปเก็บแล้วบ่ต้นหอม
ฮะ
ไปเก็บแล้วบ่ต้นหอมคือมาเอากล้วยก่อน
เอ้า บ่ทันเก็บหลามาเบิ่งกล้วยก่อน มันเป็นตาได้กินง่ายบ่สันดอกหาอีหลาอยาก
บ่ได้กินง่ายดอกนี่ อยากก็ได้ส่ำนั้นล่ะข้อยอยากกล้วยอื่นมากกว่า
อยากกล้วยอื่นก็บอกตัว
ก็บอกอยู่นี่เดะยังบ่รู้อยู่บ่
คันสั้น มื้อแลงเด้อ
ฮะ
คันสั้นมื้อแลง
มื้อแลงเป็นหยัง
สิเข้าไปหาสิเอาไปให้กิน
เข้าไปหาได้จั่งใดเมียเจ้าหั้นเดะ
เฮ้ย มันนอนหลับแต่เว้น
เอื้อยน่ะ
อืม
แล้วเจ้าสิลอยมาจั่งใด
เอ้า
มุดเข้ามาโลดบ่
ก็มันนอนหลับก็ไปทนตัว
มัน
สิบอกมัน ว่าสิไปธุระมื้อแลงจังสิเดึกๆจังสิลอยมาตัว
ก็ได้ก็ได้
นี่สิลอยกลางเว้นนี่บ่ คึมๆนี่บ่
เนี่ยฝนมันสิตกพอดีเข้าเรือนนอนโลด
เน่ะ
ข้อยไปเด้อ
เออ ไปถ่ายอยู่ในห้อง ตินตินตินตะบุลินตินติด ติดตะบุลินติดติด บ่ได้กินโดนแล้ว
หอมตาย
<coughs> สิแตกอีกแล้วกาแฟ
จะข่อยแดกหยังบ่แดกกาแฟซั่น
เด็กงัวเด็กควายบุญ มาหาพ่อติ
เอ้า เจ้าไปไสมา
มันสิไปใส่ก็อยู่ตารางนี่เด้เนาะ
มึงก็ล่างห้องคือบ่ปากแท้มันมีหูติ
มี มีหอดหมอพุ่นหู มันเอิ้นบ่ปากคือกันนี่เนาะ
มันกวนแท้เนาะบัดนี้
กวนจั่งใดบ่ได้เฮ็ดขนม
เดี๋ยวก็สอบมะพร้าวได้น่ะ
สอบบักพร้าวบ่คือสอบบักต้นนี่
กินมาเลย
เฮ้ยกินได้ยัง
อยู่ซื่อๆมานั่งนำกันเฮ็ดหยังซั่นน่ะบ่เคยเห็นมันอยู่ซื่อๆมานั่งกับข่อยจักเทื่อเด้
เฮ้ย นั่งก็สิให้กูจ้างพุ่นติ
เออ เทื่อมึงให้เทื่อละยี่สิบบาทแล้วไปซื้อคาราบาว
สิออกไปหาซื้ออิหยังก่อนเด้อ
ไปซื้อหยัง
โอ้ยมีแนวสิเอาอยู่นี่ล่ะ สิมาค่ำมาดึก
ว้าย มาคำนั้นได้จังได๋ นี่เอาลูกไปนำซะบ่
เออมันก็อยู่ของมันหั่นแหละ
ถ้าไปแล้วซื้อนี่มานำเลยเด้อ
หยัง
ไอติมมาให้เด้อแต่สองอัน
สั่งเว้ย
ไปไปอยู่คนเดียวอีกละ ไปเล่นนาน ไปนอนนานแน่
แม่นหยัง
อ๋อกูไปอ่านมึงไปโดนน่ะกูย่าน กูนอนนั่นกูย่านให้วันศีลเว้ย
มัน มานอนนำข่อยเฮ็ดหยัง
ว่ากูนอนฝั่งโน้นกูขี้ยาน
พี่อ้ายไปไส
จักแล้วว่าเราสิไปทางไหนมึงกูมาง่ายเอาสิเนี่ย
บ่ได้เจ้าสิมานอนนำข่อยได้จั่งใด
เอ้า อีนี่แม่ตะกี้มึงก็นอนนำกูตลอดแม่ ตอนนี้กูนอนนำบ่ได้สิ
เอา
เอ๊ะ
พี่อ้ายบ่มาง่ายน่ะ
เออ เอาหมอนคนละคนละสอง
โอ้ยพี่อ้ายแล้วว่าไปไส
บ่ฮู้แล้วบ่บอกกูแล้วว่าจะไปธุระ กูบ่สอนแล้วกูก็บ่ได้นอนนำมึงโดนก็กูนอนนำเด้
เจ้าย้านอิหยังเจ้าคือใหญ่แล้ว
วันศีล
สิศีลห้าศีลหกข่อยก็ยังบ่ย้านโอ้ย
อ่ะ ก็วันศีลแหมกูย้านผี
โอ้ยนอนนอนซั่นน่ะ
เนี่ย
แม่นหยัง
มึงน่ะนอนก่อนกู เอ๊ะ บ่ได้ซักผมแต่มึงคือเกาหัว
คันหัว
เดี๋ยว
มีหงอก
ไม่นอนนำกันโดนเห็นบ่คิดพ้อแต่ก่อนนะ อาบน้ำก็อาบนำกันเฮ็ดหยังเฮ็ดช่วยกัน นอนก็นอนนำกันบ่เคยแยกกัน ตั้งแต่กูมีผัวมานี่ กูก็หลายปีแล้วเด้เนาะกูก็ได้นอนนำมึงนี่แหละ มึงดีใจวะกูนอนนำกูดีใจจังวะ
ข่อยรับแล้ว
มากูกอดคือเก่าเด้
เจ้าโรคจิต
เอ้า
เจ้านี่ผัวเจ้าว่าเอาเจ้าบ่คือมานอนนำข่อยโอ้ย
เอ้าตะกี้กูก็กอดขามึงนอนแหมเห็นนี่แหมโอ้ย นี่กอดบ่ได้ใช่ปะ
ได้
อื
ผัวเจ้าบ่มาง่ายบ่
บ่มึงซ้อมมึงหาสแต็กกูแฮงย้านอยู่
โอ้ย
ไป นอนนอนนอนบ่ให้กอดก็ได้มึงข้างกูก็มีเด้ห่านี่ซุมื้อนี้เอ้ยใหญ่แล้วบ่ให้กูกอดแต่กี้นะ กอดเอวกูไว้อยู่
ข่อยปวดเหี่ยว ข่อยไปเหี่ยวก่อนเด้อซั่นน่ะ
อ่ะ ฟ้าไปฟ้ามาเด้อย่าย่านอยู่
อืม
มึงอย่าด่วนนะมึงอ่ะ
ปิดบ่นี่ไฟ
ปิดไฟนะมันเหลื่อมตา
วุ้นเส้นจ๋า วุ้นเส้นจ๋า คือหลับไว้เถอะเนาะพี่อ้ายมาแล้ว วุ้นเส้นจ๋า พี่อ้ายมาแล้ว วุ้นเส้นจ๋า เร็วเดี๋ยวเมียสิมาก่อน
ตัวมันจะจะมันจะจ้ามันจะจ้าไหนมึงบอกว่าปากข้างนอกมาหยัง
เอาเอา
โอ้ยเออเออ มานี่นะ มันจะจ้ามันจะจ้าน้องกู โอ้มึงเสือกันวะ
ข้อยก็มาหาเจ้านี่ตัว
ว้าห้องกูอยู่โน่นมึงบอกมึงบ่มาไง
ไอ้วุ้นเส้นมันบอกให้มาก็เปลี่ยนห้องมันวางสิ
อ๋อ อ๋อ งูเด้อมึงหองูเด้อ เออถ้ากูบ่มานอนนี่กูบ่ฮู้ซ้ำได้เนี่ย ถ้ามึงบ่ไปเดินๆโอ้โห
เออเออ ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับตายแล้วกู